ประวัติเทพเจ้ากิ่วเทียนเหียนนึ่ง เรียบเรียงโดยสมบูรณ์แก่นตะเคียน เทพเจ้ากิ่วเทียนเหียนนึ่ง หรือจิ่วเทียนเหนียงเหนียง หรือกิ่วเทียนเนียนเนี่ย เป็นเทพเจ้าที่มีความลึกลับอีกองค์หนึ่ง อาทิตย์เต่าได้ขนานนามว่าเป็นเทพธิดาแห่งสวรรค์ชั้นเก้า ทรงเป็นพระอาจารย์แห่งตำราพิชัยสงคราม ทรงเป็นเทพธิดาแห่งหนังสือที่บันทึกด้วยหนังสัตว์ กล่าวกันว่าพระนางเคยเป็นพระอาจารย์ของพระเจ้าหวงตี้ ในช่วงที่พระองค์ทรงทำสงครามกับพระเจ้าซืออิ๋ว พระนางได้เสด็จลงมาช่วยเป็นที่ปรึกษาด้านการรบแก่พระเจ้าหวงตี้ กล่าวกันว่าในสนามรบ พระเจ้าหวงตี้ทรงพระสุบินว่า พระนางได้ทรงมอบกล่องขนาดแปดคูณเก้านิ้วให้กล่องหนึ่ง เป็นตำราว่าด้วยกลยุทธ์ในการทำสงคราม พระองค์จึงทรงเขียนใหม่เป็น สิบสาม บทว่าด้วยการสงคราม นอกจากนี้ตำนานยังได้กล่าวถึงพระนางทรงนำสรรพวุธยุทโธปกรณ์ในการสงครามมามอบให้ด้วย สิ่งสำคัญคือตราประทับดาบ พระนางใช้หนังงัวมาประดิษฐ์เป็นกองใบหนึ่ง ที่มีหน้ากองถึง แปดสิบ หน้าเพื่อใช้ในการสงครามครั้งนั้น จากตำนานหนึ่งกล่าวว่า พระนางทรงเป็นบรรพชนองค์หนึ่งแห่งราชวงศ์ซัง ประมาณก่อนคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย พระพักตร์ของพระนางไม่สะสวยเหมือนสตรีทั่วไป กล่าวกันว่าศีรษะเป็นมนุษย์ แต่ร่างกายเป็นนกยักษ์ ซึ่งความเป็นจริงอาจเป็นเสื้อเกราะผสมขนนกก็ได้ ในสมัยสงครามชุนชิว หรือฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วง พระนางได้ปรากฏพระโฉมเป็นพระนางหยกแห่งภูผาทิศใต้ เพื่อทรงช่วยเหลือการสงครามระหว่างรัฐเอ๋วกับรัฐอู่ รัฐเอ๋วปัจจุบันอยู่บริเวณเมืองเซี่ยงไฮ้ ด้านเหนือคือมณฑลเจียงซู ด้านใต้คือมณฑลเจ้อเจียง ขณะนั้นกษัตริย์รัฐเอ๋วคือพระเจ้าโกเจี้ยน หรือโกเจี้ยนหวางแห่งรัฐเอ๋ว ประมาณก่อนคริสต์ศักราช สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม พระนางทรงสั่งสอนยุทธวิธีการรบ การต่อสู้ด้วยอาวุธชนิดต่างๆ ให้แก่ทหารจำนวน หกหมื่น นาย ของพระเจ้าโกเจี้ยนจนชำนาญ ทรงปราบรัฐอู่ได้ราบคาบโดยความช่วยเหลือของพระนาง พระเจ้าโกเจี้ยนทรงมีพระแสงดาบอยู่องค์หนึ่ง ที่ใช้ในการสงครามเรียกว่าพระแสงดาบโกเจี้ยนทำด้วยทองบอน หลังเสร็จศึกปรากฏพระนางหายตัวไปอย่างลึกลับ กล่าวกันว่าพระนางได้เสด็จขึ้นไปประทับที่ยอดภูเขาหนานซาน พระเจ้าโกเจี้ยนทรงระลึกถึงความงามความดีของพระนางจึงรับสั่งให้ขุนนางผู้ใหญ่ สร้างศาลเจ้าและพระรูปของพระนางประดิษฐานไว้ที่นั่น พร้อมกับทรงตั้งชื่อว่าศาลเจ้ากิ่วเทียนเหียนนึ่ง พระนางแห่งสวรรค์ชั้นเก้า ตามลัทธิเต๋าเมื่อได้แต่งตั้งพระนางหวางหมู่แห่งสวรรค์ทิศตะวันตกแล้ว พระนางกิ่วเทียนเหียนนึ่งทรงอยู่ใต้บังคับบัญชาของพระนางหวางหมู่ พระรูปโฉมของพระนางทรงมีพระสิริโฉมผิวพรรณดังดอกกุหลาบ ทรงถือกระบี่พาดขวา พาดซ้ายทรงถือคนโทน้ำเต้า ซึ่งตามลัทธิเต๋าถือว่าเป็นอมตะ เพื่อใส่ยาอายุวัฒนะและรักษาโรคภัยต่างๆ เป็นสัญลักษณ์ของความมีอายุยืนและโชคดี พระนางกิ่วเทียนเหียนนึ่งทรงเป็นเทพธิดาแห่งทองคำ เงิน ร่ม ฝ้าย น้ำหอม อุตสาหกรรมดนตรี วันสำคัญที่ระลึกถึงคือวันที่ สิบห้า ค่ำเดือนสี่ วันที่ สิบห้า ค่ำเดือนเก้า วันที่ เก้า ค่ำเดือนเก้า